ธนาคารออมสินนะครับ ออกบูธ Money Expo อุดรธานีนะครับ ระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า ถึง สอง ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ ที่เซ็นทรัลอุดรธานีนะครับ Money Expo อุดรธานีจัดครั้งที่ เก้า แล้วนะครับ มีโปรโมชั่นมากมายภายในงานนะครับ หนึ่งในโปรโมชั่นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือโปรโมชั่น การฝากสลากออมสินนะครับ สอง ปีแบบใบสลากหรือแบบดิจิทัลก็ตามนะครับ ก็รับไปเลยของรางวัลนะครับ ของรางวัลมากมายนะครับ ตามเรทว่าเราฝากเท่าไหร่นะครับ พบกันได้ที่งานบูธธนาคารออมสินในงาน Money Expo อุดรธานีครั้งที่ เก้า นะครับ สลากออมสินพิเศษอายุ สอง ปีนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่ สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับ หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท มีสิทธิ์ถูกรางวัลนะครับ ทุกเดือนเป็นเวลานานถึง ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ก็คือเรียกว่าเดือนละ หนึ่ง ครั้งนะครับ รางวัลที่ หนึ่ง มูลค่ารางวัล ห้า ล้านบาท และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เงินรางวัลและดอกเบี้ยของบุคคลธรรมดาจะไม่เสียภาษีนะครับ ฝากครบอายุจะโอนเงินต้นเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ โดยอัตโนมัติ ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกห้า เป็นต้นไปนะครับ ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภทนะครับ อายุ สอง ปี สิทธิ์ถูกรางวัล ยี่สิบสี่ ครั้ง หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท ฝากครบ สอง ปีได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่ง สตางค์ต่อหน่วยนะครับ ร้อย คิดเป็นอัตราเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ต่อปีนะครับ คือใครฝากสลากเนี่ยคงไม่ได้เน้น ดอกเบี้ยอะไรสักเท่าไหร่หรอก คงเน้นถูกรางวัลแหละนะครับ อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขฝากไม่ครบ สาม เดือนหักส่วนลด สอง บาทต่อหน่วยเลยนะ เพราะนั้น ฝากอย่างน้อยๆก็ให้มันเกิน สาม เดือนขึ้นไปนะครับ ฝากไม่ครบ สอง ปีไม่ได้รับดอกเบี้ยนะครับ วงเงินในการฝากนะครับ ฝากขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาท หนึ่ง หน่วยนะครับ ไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อราย จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผือกเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ ออกรางวัลทุกวันที่ หนึ่ง ของเดือนนะครับ ยกเว้นเดือนมกราและพฤษภาคม ออกรางวัลวันที่ สามสิบ ธันวาคม และ สอง พฤษภาคมนะครับ เงินรางวัลนะครับ อย่างที่บอกว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ย ห้าล้านบาท รางวัลที่สองนะครับ หนึ่งล้านบาท มีหนึ่งรางวัล รางวัลที่สาม หนึ่งหมื่น บาท มีห้ารางวัลนะครับ รางวัลที่สี่ สิบ เอ่อ สิบ รางวัล รางวัลละ สามพัน รางวัลที่ห้านะครับ สิบห้า รางวัล รางวัลละ หนึ่งพัน แล้วก็รางวัลเลขท้ายสี่ตัวมีหนึ่งรางวัล รางวัลห้าสิบ รางวัลเลขท้ายสามตัวมีหนึ่งรางวัล รางวัลละยี่สิบนะครับ กำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สองเท่านั้น นอกนั้นนะครับ เอาแค่ตัวเลขตรงก็ได้รับรางวัล ซึ่งภายในบูธนะครับ ใครที่ซื้อสลากออมสินนะครับ แบบดิจิทัลหรือแบบออมสินทั่วไปก็ ถ้าออมนะครับ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับกระปุกน้องออมสินฝาก หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปรับกระเป๋า จี เอช บี Melody Bag นะครับ ฝาก ห้าหมื่น บาทขึ้นไปรับกระเป๋า จี เอช บี Summer Bag ฝาก หนึ่งแสน บาทขึ้นไปรับร่มน้องออมสินนะครับ ฝาก ห้าแสน บาทขึ้นไปรับกระเป๋า Social Bag ฝาก หนึ่งล้านบาทขึ้นไปรับกำไรเสริมมงคล ฝาก ห้าล้านบาทขึ้นไปรับเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ ไปพบกันได้ที่ในงานนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สินเชื่อ สินเชื่อด้านธุรกิจนะครับ สินเชื่อจำนำทะเบียนรถอะไรแล้วแต่ มันอยู่ในงานทั้งหมดเลย หรือจะสมัครบัตรเครดิตรายใหม่นะครับ ที่มีของสมนาคุณให้คุณนะครับ กระเป๋าเป้อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันอยู่ในงานทั้งหมดแหละ ลองไปศึกษาดูนะ ใครที่ ใครที่เรียกว่าอยู่ใกล้ๆก็ลองไปดูนะครับ มีวันนี้ ถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะ วันที่ สอง ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ อุดรธานีฮอลล์ชั้น สี่ เซ็นทรัลอุดรธานีนะครับ